สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่สหกรณ์การเกษตรบ้านลาดอำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี และผมยืนอยู่กับท่านประธานฟื้นภูลสมบัติครับท่านประธานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้รู้สึกดีใจที่ได้มาที่สหกรณ์การเกษตรบ้านลาดอีกครั้งหนึ่งและวันนี้บริษัท เจ พี วาย ได้นำเก้าพันโกโก้ I.M.1 มาส่งให้สมาชิก ซึ่งเป็นผู้ปลูกแล้ว สี่ร้อยต้น แล้วก็สั่งเพิ่มไปอีกสามร้อยรับ เก้าพัน ไปแล้ว เมื่อกี้นี้ที่เอา เก้าพัน มาส่งให้ และก็มารับซื้อผลผลิตทุกเดือน เดือนนี้ก็เป็นวันที่สองกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มารับผลผลิตครับท่านประธานฟื้นครับอบอกนิดนึงว่าเกษตรกรในเขตพื้นที่สหกรณ์บ้านลาด สนใจปลูกไปแล้วประมาณเท่าไหร่แล้วคิดว่าอนาคตข้างหน้า จะปลูกเพิ่มกันไหมหรืออย่างไรลอง ชี้แจงสมาชิกเกษตรกรท่านอื่นที่ยัง มองอยู่ว่าเขามองว่าโกโก้ บริษัทหลอกขาย เก้าพัน แล้วก็ไม่รับซื้อผลผลิต แต่ในความเป็นจริงที่สหกรณ์บ้านลาดที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดมาส่งเสริมปลูกโกโก้สายพันธุ์ I.M.1 นั้นมันเป็นอย่างไรครับท่านประธานครับ
ครับ ในปัจจุบันที่สหกรณ์การเกษตรบ้านลาดนะอำเภอบ้านลาดของเราจังหวัดเพชรบุรีของเรานี้นะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ได้ปลูกโกโก้ พันธุ์ I.M.1 ไปแล้วในพื้นที่จังจังหวัดเพชรบุรีประมาณ ห้าหมื่น กว่าต้นนะครับจำนวนไร่ก็
ห้าหมื่นกว่าต้นอ่าครับผม
ฮะก็อยู่ที่สองสาม ร้อยสี่ร้อยห้าร้อยไร่อยู่ประมาณนี้นะ
อ่าประมาณห้าห้าร้อยไร่ตอนนั้นที่มีข้อมูลมามันประชุม
ประมาณห้าร้อยไร่นะ ครับ
ครับ
ครับตอนนี้และ ที่ผ่านๆมาอาจจะสะดุดไปนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่อง บางคลิปบาง ตอนของที่การการขายต้น เก้าพัน กันไปแล้วนั้นนะเพราะว่าสมาชิกหรือเกษตรกรทั่วไปจะไม่ค่อยจะมั่นใจในช่วงนั้น
ครับ ครับผม
นะครับก็สะดุดไปนิดหนึ่งนะแต่ตอนนี้ก็
ครับ
เริ่มหันมาที่จะปลูกกันมากขึ้นนะ
ครับครับ
และหลังจากที่ทางสหกรณ์การเกษตรบ้านลาด จะจะการทำการหมักเองอะไรเองและต่อไป
ครับ
คาดว่าอนาคตที่บ้านลาดและที่เพชรบุรีของเราจะมีการปลูกเพิ่มกันอย่างมากๆ
อ่าครับผมก็คือในในสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดที่ส่งเสริมปลูกไปแล้วก็ประมาณห้าหมื่นกว่าต้น
ครับ ครับ
รวมทั้งหมดก็ประมาณห้าร้อยไร่เศษๆนะครับก็สมาชิกก็ปลูกกันไปคนที่สนใจที่จะปลูกเพิ่มก็มีอยู่
ครับ มีมากครับตอนนี้
มีเยอะเลยแต่พอมาฟังคลิปเมื่อช่วงปีใหม่ผ่านมาได้สองสามเดือนหลังปีหกห้า
มี
มีคลิปออกมาว่าบริษัทที่ส่งเสริมปลูกโกโก้หลอกขาย เก้าพัน
ใช่
แล้วเวลาผลผลิตออกไม่มารับซื้อก็ไปฟังข้อมูลในคลิปใน YouTube ที่เขาออกมากันเลยเกิดความลังเลไม่มั่นใจ
นะ
แต่ในความเป็นจริงแล้วในเรื่องของสายพันธุ์โกโก้สายพันธุ์ที่มันแตกต่าง บริษัทที่ส่งเสริมปลูกแล้วอาจจะเป็นบริษัทที่เพิ่งเปิดขึ้นมาได้ สามสี่ ปี แล้วไม่มีโรงงานแปรรูปไม่มีสายพันธุ์ที่ตัวเองมีอยู่ก็ไปซื้อสายพันธุ์ที่ไม่มีคุณภาพ ตลาดไม่ต้องการเอามาส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกแล้วเวลาปลูกแล้วตัวเองก็ยังไม่มีโรงงาน
ใช่
พอได้ผลผลิตก็เริ่มหนีเกษตรกรตามข่าวตามคลิปตามกระแสที่เขาพูดมาก็จะเป็นความจริงส่วนหนึ่ง แต่ในเรื่องของสายพันธุ์ I M วัน มันคนละเรื่องกันความแตกต่างของโกโก้ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ที่ปลูกกันอยู่ในประเทศไทยคือหนึ่งขอบอกได้เลยสายพันธุ์ I M วัน เป็นโกโก้หอมของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีสองสายพันธุ์ชุมพรหนึ่ง แต่ชุมพรหนึ่งที่มาส่งเสริมปลูกกันณปัจจุบันนี้ที่ออกมาตามแต่ละภาคที่ให้เกษตรกรปลูกไม่ใช่พันธุ์แท้ ไม่ใช่พันธุ์ดั้งเดิมไม่ใช่ออกมาจากต้นพ่อต้นแม่ เป็นโกโก้เนื้อมันกลายพันธุ์มันรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนและกลายพันธุ์แล้วเพราะฉะนั้นคุณสมบัติของโกโก้มันเลยไม่ตรงกับความต้องการของตลาดบริษัทที่มาส่งเสริมปลูกก็เอาพันธุ์เหล่านี้เอามาให้เกษตรกรปลูกแล้วตัวเองเพิ่งเปิดขึ้นมาได้ สามสี่ ปียังไม่มีโรงงานแปรรูปเพราะฉะนั้นพอไม่มีโรงงานแปรรูปผลผลิตออกก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยทิ้งเกษตรกร กระแสก็เลยออกมาว่าส่งเสริมปลูกแล้วทิ้งเกษตรกรไปฟังแต่ไม่ได้มาคิดวิเคราะห์ถึงเรื่องสายพันธุ์ ว่าพันธุ์ I M วัน มันต่างจากพันธุ์ที่เกษตรกรปลูกกันไป บ้างแล้วว่าไม่มีมารับซื้อแล้วทิ้งเกษตรกรนั้นน่ะมันต่างกันยังไงระหว่างพันธุ์ I M วัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของสายพันธุ์ I M วัน ของเรามี ผู้วิจัยที่ชัดเจนคือท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีมีศูนย์เพาะกล้าพันธุ์เป็นของตัวเองที่มาร์คลินฟาร์ม และก็มีโรงงานแปรรูปมาร์คลินช็อกโกแลต และบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดได้มาส่งเสริมในเขตอำเภอบ้านลาดเขตจังหวัดเพชรบุรีตั้งแต่ปลายปีหกสองแล้วก็มาปีหกสามได้ปลูกกันเยอะตอนนี้ปลูกกันไปเกือบอ่าประมาณห้าร้อยกว่าไร่ แล้วผลผลิตเริ่มออก
ครับ
แล้วก็เก็บ ผลผลิตมาขายทุกเดือน วันนี้ก็มาอีก
ครับ
และวันนี้ก็มาอีก ครับผม
ครับเดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่าตั้งแต่เริ่มออกผลผลิตเริ่มออกมานะ
ครับ
ตอนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ห้าแล้วที่ทางมาร์ตินมารับซื้อ เจพี
ครับ
วาย มารับซื้อ
ครับผม
รับรองครับไม่มีการทอดทิ้งสมาชิกไม่มีทอดการทอดทิ้งเกษตรกรที่ปลูก โกโก้ I M วัน นะครับของท่านอาจารย์ดรสันละอองศรีนะครับ
ครับผมก็ท่านประธานฟื้นก็ยืนยันนะครับว่าในสหกรณ์บ้านลาดเรา จะส่งเสริมต่อไป
ครับ
อ่าเราจะมีการหมักเมล็ดที่นี่อบแห้งเป็นเมล็ดแห้งเพื่อนำเมล็ดแห้งไปส่งให้มาร์คลินช็อกโกแลตตรงนี้มาร์คลินช็อกโกแลตตั้งเป้าไว้ว่าสหกรณ์บ้านลาดจะเป็นศูนย์กลางในการหมักในการอบเป็นเมล็ดโกโก้แห้งที่สหกรณ์บ้านลาดนี้เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับเราศึกษาข้อมูลให้ชัดเจน ฟังคนอื่นอย่าเอาคำพูดของคนอื่นมาตัดสินปัญหามาตัดสินอนาคตของเรา ฟังแล้วคิดวิเคราะห์ศึกษาเชิงลึกให้เยอะๆ ศึกษากับผู้รู้ ศึกษากับคนที่เข้าใจในเรื่องโกโก้พันธุ์ I.M.1 เข้าใจบริษัทมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตโดยท่านประธานฟื้นเนี่ยและคณะกรรมการของสหกรณ์บ้านลาดและสหกรณ์อื่นๆอำเภอเมืองอ่าบ้านน้ำซับก็ไปที่มาร์คลินช็อกโกแลตมาแล้ว ฟังคนที่เขาไปเห็นไปดูและเข้าใจ แล้วก็มาคิดวิเคราะห์ก่อนตัดสินใจว่าโกโก้ไม่ดีปลูกแล้วทิ้งไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเรา ส่งเสริม ภายใต้การตลาดนำการผลิต เรามีโรงงานแปรรูปแล้วเรามีตลาดแล้ว และพื้นที่ปลูกของเรายังไม่ครบหกล้านห้าแสนต้น ประธานฟื้นยืนยันนะครับว่าต่อไปเราจะดูแลเกษตรกรให้มีผลผลิตแบบนี้และมารับซื้ออย่างนี้ที่ เจ พี วาย มาทุกเดือน ยืนยันกับเกษตรกรได้ไหมครับว่าเราจะดูแลและส่งเสริมเชิญครับบอกเกษตรกรนิดนึงครับ
ยืนยันได้เลยครับว่า หากส่งเสริมไปแล้วทางสหกรณ์ส่งเสริมไปแล้วทางผม ลงมาช่วยกันส่งเสริมกับสหกรณ์อยู่แล้ว
ครับ ครับ
ขอยืนยันว่าจะมีการรับซื้อตลอดไปต่อไปนะ
ครับผม
ในเมื่อที่เรา ทำผลผลิตตามมาตรฐานที่ทางบริษัทกำหนด
ครับผมอ่าครับก็พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับอันนี้เป็นสิ่งที่
ครับ
บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดดำเนินโครงการมาตามนโยบายของมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลต เจ พี วาย เป็นบริษัทเครือข่ายและมาส่งเสริมที่นี่ท่านประธานฟื้นก็อยู่ที่นี่มานานเป็นคนบ้านลาดพี่น้องเกษตรกรที่อยู่ในเขตบ้านลาดหรือเขตอำเภอใกล้เคียงในจังหวัดเพชรบุรีถ้าสนใจจะปลูกโกโก้ ติดต่อท่านประธานฟื้นและเราจะติดตามดูแลและรับซื้อผลผลิตอย่างนี้เพื่อเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตแต่ในอนาคตข้างหน้าเราจะ หมักที่นี่เป็นเมล็ดโกโก้แห้งที่สหกรณ์การเกษตรบ้านลาดเลยนะครับก็สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรคิดวิเคราะห์ให้รอบคอบรอบด้านก่อนตัดสินใจนะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานฟื้นภูลสมบัติเป็นอย่างสูงครับท่านประธานครับบอกฝากเบอร์นิดนึงเผื่อเกษตรกรสนใจ
ครับหากใครสนใจที่จะ ปลูกโกโก้ I.M.1 นะกับบริษัท เจ พี วาย และสหกรณ์การเกษตรบ้านลาดเบอร์โทรที่สามารถติดต่อผมได้ คือ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ฟื้นภูลสมบัติครับ
ครับผมนั่นก็เป็นเบอร์ของท่านประธานฟื้นติดต่อได้โดยตรงกับท่านประธานฟื้นหรือติดต่อโดยตรงกับบริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดดรพัฒน์โกโก้ ศูนย์ เก้า ห้า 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 เจ็ด สอง เจ็ด เก้า เจ็ด กราบขอบพระคุณท่านประธานฟื้นเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ